แต่ที่ยังคงไว้อยู่ก็คือปุ่ม Home ด้านหน้า Apple Pencil ก็ชาร์จด้านข้างนะครับ โมดูลกล้องก็จะทำการเปลี่ยน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าทำไม iPad Gen 10 ถึงต้องปรับดีไซน์ถ้าเป็นไปตามข่าวลือนี้จริงนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกันไปนิดนึงนะครับ iPad Gen 6 ซึ่งเป็น iPad รุ่นเพื่อการศึกษาตัวแรกนี้ก็เปิดตัวมาหลายปีมากแล้วนะครับ จนมาถึง iPad Gen 9 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ภาพ render แสดงให้เห็นว่าตัว iPad Gen 10 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือตัวกล้องหลังเนี่ยจะเป็นการปรับโมดูลกล้อง ส่วนด้านหน้าปุ่ม Home ยังคงสัญลักษณ์เดิม และน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้ว่านี่เป็น iPad เพื่อการศึกษาและเป็น iPad รุ่นที่ประหยัดนั่นเองนะครับ ส่วนบอดี้เครื่องจะตามนี้เลยครับ จะเป็นขอบเหลี่ยมโค้งมน ส่วนระดับความหนานี่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะหนาจะบางในระดับไหนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีปุ่ม Home อยู่ด้านหน้านะครับ เราก็ยังสามารถที่จะสวาปหน้าจอขึ้นจากด้านล่างนะครับ เพื่อกลับไปสู่หน้าจอปกติได้ หรือว่าเป็นหน้าจอที่ทำการปลดล็อกได้นั่นเอง ซึ่งตัวหน้าจอที่เราสวาปขึ้นไปเนี่ยสำหรับ iPad Gen 9 ก็ทำได้แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใน iPad Gen 10 นะครับ ก็ใช้การทำงานในรูปแบบเดียวกันนะครับ ก็ต้องไปดูกันว่า iOS 16 นะครับ จะรองรับอะไรสำหรับ iPad ตัวใหม่กันบ้างนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ประเด็นแรกกันเลยนะครับ สาเหตุที่มีการปรับดีไซน์เนื่องมาจากว่า ทาง Apple จะใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 กับ iPad รุ่นนี้นั่นเองนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงจะต้องปรับดีไซน์นะครับ จากเดิมเนี่ยเขาใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับ Apple Pencil รุ่นที่ 1 จะใช้การเสียบตูดชาร์จเนื่องจากเขาเป็นพอร์ต Lightning นะครับ เราก็คาดการณ์ว่า iPad รุ่นนี้นะครับจะทำการปรับพอร์ต Type C ไปด้วยเลยนะครับ ถ้าทุกคนดูจากภาพ render ครับ หน้าจอก็ใหญ่ขยับขึ้นไปไม่มากคือ 10.5 หรือว่าอาจจะเป็น 10.2 เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ที่ยังคงไว้อยู่ก็คือปุ่ม Home ด้านหน้า Apple Pencil ก็ชาร์จด้านข้างนะครับ โมดูลกล้องก็จะทำการเปลี่ยน ก็รูปทรงหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องแรกที่เราเอามาวิเคราะห์กันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ประเด็นถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง Touch ID หรือ Finger Scan ในการปลดล็อก ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะยังไม่ได้ย้ายขึ้นไปเหมือนกับ iPad Air นะครับ หรือว่า iPad mini 6 นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของ iPad รุ่นราคาประหยัดของรุ่นนี้เองนะครับ คือถ้าเป็นไปตามข่าวหลุดข่าวลือจาก Apple Hub หรือว่า The Apple Hub ที่หลุดออกมาจริงๆนะครับ จะถือว่า iPad Gen 10 เนี่ยเป็น iPad รุ่นที่น่าสนใจมากๆในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ซึ่ง iPad Gen 9 ก็ขายดีจนขาดตลาดแล้ว iPad Gen 10 นี่ผมคิดว่าหาไม่ได้แน่ๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปประเด็นต่อไปครับ iPad Gen 10 นะครับทำไม ถึงจะต้องปรับดีไซน์นะครับ เนื่องมาจากว่าการปรับดีไซน์นะครับ การรีโฉมใหม่มันขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องมีการปรับราคาขึ้นด้วย ซึ่งราคาที่ผมนะครับคาดการณ์นะครับ ก็น่าจะบวกลบอยู่ที่ 2,500 บาท ของเดิมเนี่ย 11,400 บาท ลองบวกกันเล่นๆได้เลย ก็จะประมาณ 10,000 กลางๆ นั่นแหละครับ แต่ผมว่ายังไงราคาก็น่าจะไม่ไปชนกับ iPad Air หรือว่า iPad mini 6 นะครับ ก็ต้องเว้นช่องว่างกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ และมาสักทีนะครับ สัญญาณ 5G iPad ทุกรุ่นเนี่ยมากันหมดแล้วเหลือ iPad เพื่อการศึกษานะครับ ซีรีส์นี้เท่านั้นที่ยังไม่มีสัญญาณ 5G นะครับ แล้วก็ยังเป็น iPad รุ่นเดียวที่ยังใช้พอร์ต Lightning อยู่นะครับ และก็น่าจะถึงเวลาได้แล้วนะครับ ที่จะปรับเป็นพอร์ต USB-C นะครับ เนื่องจากว่าทางยุโรปเนี่ยก็รณรงค์ให้ใช้พอร์ต USB-C นะครับ ก็ถ้าหากว่าใช้ขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็ลดสภาวะโลกร้อนนะครับ เนื่องจากว่าพอร์ต USB-C เนี่ยนะครับ ก็เป็นสากลแล้วสามารถที่จะชาร์จเชื่อมต่อเชื่อมโยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในซีรีส์เดียวกันได้อีกหลายๆประเภทเลยนะครับ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมถึงต้องปรับดีไซน์สำหรับ iPad Gen10 นั่นเองนะครับ ก็นำข่าวๆมาวิเคราะห์แล้วก็มาฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากว่ามีข่าวๆอะไรหลุดออกมานะครับ ผมจะรีบมาบอกทุกคนทันทีเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ